เป็นข่าวดีสำหรับทาสแมวชาวไทยนะครับ เมื่อแมวสายพันธุ์ไทยแท้ๆอีกหนึ่งชนิดนะครับ ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์แมวโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำให้มีการกำหนดมาตรฐานนะครับ ว่า จำเป็นจะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะเข้ามาตรฐานเป็นสายพันธุ์แท้นั่นเองครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรกุลครับ แมวสายพันธุ์ที่ว่านะครับก็คือแมวสายพันธุ์ศุภลักษณ์ครับ เป็นหนึ่งใน 5 แมวไทยที่คนไทยโบราณเชื่อนะครับว่าเลี้ยงแล้ว สร้างสิ่งมงคลให้กับชีวิตได้นะครับ การยื่นเข้าสู่ การประเมินนะครับเข้าสู่เป็นแมวสายพันธุ์แท้ระดับโลกนะครับ เกิดขึ้นโดยการยื่นของสมาคมการค้าแมวจดทะเบียนนะครับ ที่ยื่นต่อสมาพันธ์แมวโลกนะครับ หรือว่า WCF นั่นเองครับ ซึ่งมีการประชุมใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ครับที่ประเทศเยอรมนีนะครับผม ก็ขั้นตอนการรับรองสายพันธุ์แมวนะครับ เรียกว่าไม่ง่ายเลยนะครับจำเป็นที่จะต้องส่งข้อมูลเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ต้องมีการประกวดด้วยนะครับ เขาบอกว่าขั้นตอนการอนุมัติรับรองสายพันธุ์ในระบบของสมาพันธ์แมวโลกเนี่ยครับ จะต้องมีการรวบรวมนะครับข้อมูลของสายพันธุ์นั้นๆ โดยละเอียดครับ แล้วก็ ประวัติความเป็นมาเนี่ยต้องชัดเจนนะครับผม ลักษณะของสายพันธุ์เนี่ยจะต้องมีลักษณะเด่นที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นแบบชัดเจนนะครับ ข้อมูลทางพันธุกรรมนะครับก็ต้องชัดเจนด้วยกันเพื่อที่จะเขาเอาไปกำหนดมาตรฐานนะครับว่า ถ้าเจอแมวลักษณะนี้ก็คือแมวศุภลักษณ์แท้นั่นเองครับ นอกจากการตรวจสอบสายพันธุ์ที่มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่จำเป็นที่ต้องผ่านนะครับก็คือการประกวดที่เขาเรียกว่า Pre-Recognition Show นะครับ ก็เป็นการให้คณะกรรมการจากสมาพันธ์แมวโลกเนี่ยครับเข้ามาตรวจสอบสายพันธุ์นะครับว่า ลักษณะนี้แหละที่ว่ามาเนี่ยคือสายพันธุ์แท้นะครับ เพื่อเป็นการรับรองนะครับให้แมวศุภลักษณ์เนี่ยเป็นหนึ่งในแมวสายพันธุ์ระดับโลก เทียบเคียงกับพวกเปอร์เซีย หรือว่าเมนคูนหรือว่า พวกสกอตติชอะไรพวกนี้ครับหลาย ๆ อย่างที่มีการรับรองไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยการผลักดันนะครับให้แมวศุภลักษณ์เนี่ยของไทยนะครับแมวสายพันธุ์ไทยแท้ๆเนี่ยเป็นแมวสายพันธุ์แท้ระดับโลกเนี่ยครับก็ได้หลายหน่วยงานนะครับที่ร่วมมือกันในการผลักดันนะครับ นอกจากสมาคมการค้าแมวจดทะเบียนแล้วเนี่ยยังมี กลุ่มแมวไทยบางรักนะครับ แล้วก็ไทยแคทเทอรี่นะครับ แล้วก็พิงพลาวแมวไทยนะครับ CN ลังสิตแมวไทย บ้านแมวไทย PP แมวไทยรับทรัพย์ สิบปกรณ์แมวไทยโบราณ กุนดิลกแมวไทย ศูนย์สุขภาพสัตว์รังสิต บุญญาพรแมวไทย แมวไทยนรสิงห์ ช็อกโกแลตเจมสุภลักษณ์แคทเทอรี่ พรีเมสแคทเทอรี่อเมริกา แล้วก็นอทรดามเดอะจอยส์แคทเทอรี่ครับ ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้นะครับก็มีการช่วยกันรวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้กับสมาพันธ์แมวโลกในการรับรองแมวศุภลักษณ์ของไทยครับ แล้วถ้าถามว่าการได้รับรองเข้าสู่ มาตรฐานแมวสายพันธุ์แท้ระดับโลกเนี่ย ของแมวศุภลักษณ์นะครับมันได้อะไรขึ้นมาบ้าง สิ่งที่ได้มาครับก็คือมาตรฐานครับ แมวศุภลักษณ์เนี่ยจะมีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับว่าถ้ามีลักษณะตามนี้นะครับก็จะเข้าข่ายเป็นแมวสายพันธุ์แท้นะครับซึ่งก็ทำให้มีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เป็นทาสแมวแล้วกันทั่วโลกนะครับแล้วชื่นชอบแมวศุภลักษณ์เนี่ยก็สามารถหาสายพันธุ์แท้ได้โดยเกณฑ์นะครับที่เขา แจ้งมานะครับทางสมาคมสหแมวจดทะเบียนหรือว่า FUR นะครับมีแจ้งมาบอกอย่างนี้ครับ หนึ่งเลยครับด้าน body นะครับหรือว่ารูปร่างร่างกายของแมวนะครับจะเป็นต้องมีตัวใหญ่ปานกลางนะครับมี balance และสมดุลที่ดีมีสัดส่วนโดยรวมเนี่ยดีไม่อ้วนเกินไปแล้วก็ไม่ผอมจนเกินไปสง่างามนะครับขายาวปราดเปรียวอุ้งเท้าเป็นรูปวงรีหางมีความยาวปานกลางและเรียวส่วนปลายเนี่ยจะทู่นะครับผมอีกอย่างนึงก็คือศีรษะครับหรือว่าหัวของแมวเนี่ยครับเขาบอกว่าศีรษะเนี่ยจะต้องมีความกว้างและยาวปานกลางมีรูปร่างคล้ายลิ่มนะครับมีโครงสร้างกระดูกที่ชัดเจนและมีส่วนโค้งมนเล็กน้อย โหนกแก้มสูงและโค้งมนแล้วก็โค้งเข้าด้านในนะครับ ไปทางกระบอกปากเล็กน้อยโปรไฟล์เนี่ยก็ต้องมีความโค้งเล็กน้อยโดยจุดโค้งอยู่ใต้ระดับสายตาเล็กน้อยจมูกตรงและมีส่วนโค้งเพียงเล็กน้อยก่อนถึงปลายจมูกส่วนหน้าผากเนี่ยก็จะมีความโค้งเล็กน้อยกระบอกปากไม่มนหรือว่าแหลมจนเกินไป อีกส่วนหนึ่งก็คือหูครับหูนี่ก็มีลักษณะเฉพาะนะครับสำหรับแมวศุภลักษณ์เขาบอกว่าขนาดของหูเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่ครับใบหูเปิดและมีฐานที่กว้างทำให้น้องแมวสายพันธุ์นี้นะครับดูตื่นตัวตลอดเวลานะครับผมปลายหูเนี่ยโค้งมนตำแหน่งหูตั้งอยู่ห่างจากกันและมีปลายหูชี้ออกด้านนอกไปเล็กน้อยนะครับตามแนวโค้งที่มีรูปทรงลิ่มของหัวนะครับโดยภายในหูเนี่ยก็ต้องมีขนแค่เล็กน้อยเท่านั้น ส่วนอีกส่วนหนึ่งครับก็คือดวงตาครับเขาบอกว่าแมวศุภลักษณ์แท้ๆนะครับที่ได้มาตรฐานเนี่ยดวงตาจะมีขนาดใหญ่และโดดเด่นบนใบหน้าดวงตาเปิดกว้างแต่ว่าหางตานะครับจะเฉี่ยวเล็กน้อยนะครับผมเปลือกตาเนี่ยเป็นรูปทรงอัลมอนด์ ในขณะที่เปลือกตาด้านล่างเนี่ยจะกลมกว่านะครับผมก็สีตาเนี่ยสามารถพบได้ตั้งแต่สีเหลืองอ่อนไปจนสีเขียวเลยนะครับ ถ้าไปเจอศุภลักษณ์สีเขียวแล้วก็ยังเป็นสายพันธุ์แท้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ หรือว่าจะมีสีทองอลามเนี่ยก็คือจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับผมตรงกระดูกคิ้วเนี่ยจะเห็นชัดเจนแล้วก็มีขนปะปลายทำให้หน้าตาสายพันธุ์เนี่ยดูแบบมีความแบบรู้สึกประหลาดใจอยู่เสมอนั่นเองครับ ส่วนสีนะครับ ขนสายพันธุ์เนี่ยครับก็จะมีเขาในลักษณะขนก่อนนะครับขนเนี่ยจะสั้นมากนะครับแล้วก็เป็นเส้นขนละเอียดมีลักษณะเงาแววตาแวววาวโดดเด่นขนแนบชิดกับลำตัวนะครับแล้วก็ไม่มีขนชั้นในนะครับเวลาสัมผัสเนี่ยจะรู้สึก เนียนเหมือนไหมพรมนะครับ ส่วนด้านสีนะครับสีขนนะจะต้องเป็นสีช็อกโกแลตเข้มนะครับผมแล้วก็สีเนี่ยเสมอกันทั่วทั้งตัวสามารถเห็นเขาเรียกว่า ghost marking ได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็สีช็อกโกแลตในสายพันธุ์นี้จะต้องติดอมสีแดงน้ำตาลเล็กน้อยมีดูมีประกายด้วยนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือขนเนี่ยต้องไม่มีสีเข้มหรือขุ่นมัวจนเกินไปนะครับขนไม่มีเงาแวววาวหางเนี่ยห้ามงอเลยนะครับจะต้องตรงเสมอกันแล้วก็ขนเนี่ยห้ามมีลักษณะสีเป็นล็อกเก็ตเหมือนที่หน้าอกนะครับห้ามมีสีตาสีอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่สีเหลืองหรือว่าสีเขียวนั่นเองครับก็ข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะเป็น มาตรฐานนะครับที่จะบ่งบอกว่าแมวศุภลักษณ์ของไทยแท้ๆเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไงนะครับถึงจะเรียกว่าสายพันธุ์แท้นะครับผมเพราะว่า แมวหรือว่าสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีสายพันธุ์ผสมนะครับเราบางทีเนี่ยดูไม่ออกแต่ถ้ายึดตามนี้นะครับเป็นสายพันธุ์แท้แน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทาสแมวชาวไทยครับที่สามารถนำแมวไทยแท้ๆโบราณเนี่ยครับเข้าสู่สายพันธุ์แท้ระดับโลกได้ครับ